สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ลุงหนวด เกษตรออนไลน์ จะมาอัปเดตในเรื่องของการเพาะเชื้อเห็ดโคลนนะครับ ซึ่งมาดูก่อนได้ว่าในวันนี้เนี่ย ผลจะเป็นยังไงครับ เพราะเราเพาะเชื้อเมื่อ 3 วันที่ผ่านมานะครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆครับเป็นยังไงบ้าง ครับเชื้อเห็ดโคนนะครับก็ได้มีการขยาย ตัวเต็มที่เลยนะครับ มีการฝ้า สีขาวๆนะฮะเหมือนสปอร์ของเห็ดนะครับ ในการขยายเต็มที่แล้วนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีการคนนะฮะ ให้คนทุกๆวันนะครับ คนทุกๆวัน แล้วเมื่อคนแล้วเนี่ยก็เก็บไว้ แล้วก็ เมื่อเชื้อเห็ด ได้ขยายตัวเต็มที่แล้วนะครับ เราก็เอาไป ขยายพันธุ์ต่อหรือ ไป เพาะเลี้ยงและ นำไป เทกับจอมปลวก หรือโคลนต้นไม้โดยการขุดเข้าไป ประมาณสัก 5 นิ้ว 6 นิ้วนะฮะประมาณนี้นะครับขุดลงไปเอาน้ำ เห็ดที่เราเพาะเชื้อไว้นะครับราดไปที่ หลุม นะครับ แล้วจากนั้นเอาดินกบ เอาหญ้ากบนะครับหญ้ากบเสร็จก็เอาน้ำราดไว้ ถ้ามีเวลานะครับเราก็ใช้น้ำ ไปรดทุกวัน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 นะครับ แล้วเชื้อเห็ดโคนก็จะขยายหรือเพาะเชื้อไว้ที่ จอมปลวกนั้นหรือที่รากของต้นไม้นะครับ ซึ่งก็ผมก็ได้ทำประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ หลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะวิธีทำอย่างไรนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับหนึ่ง ต้องมีเห็ดโคลนป่า ที่บานแก่จัดนะครับ กี่ดอกก็แล้วแต่ในตลาดหรือได้มาจากไหนก็แล้วแต่ครับ เรามาปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ แล้วนำข้าวเจ้าหุงสุก ขนาดเท่ากับ เชื้อเห็ดโคน แล้วก็เอามาปั่นรวมกันอีกครับ ปั่นรวมกันเสร็จปั๊บเอาน้ำ เปล่านี่ใส่เข้าไปประมาณ2หรือ3เท่า นะครับ แล้วก็เชื้อเห็ด เราเพาะไว้ประมาณ 2-3 วัน คนทุกวันนะครับ คนทุกวัน ใช้เวลาประมาณ 10 ถึง 15 วัน เราก็สามารถเก็บเชื้อตัวนี้นะฮะเอาไป เลี้ยง เพื่อที่จะ ให้เขา เจริญเติบโตนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะเก็บ เห็ดโคนมาบริโภคได้ครับผม ลองทำดูนะครับ วันนี้ลองดูนะฮะ เรา คนแล้วเนี่ยมันจะมีสีขุ่นๆนั่นนะครับ เนื้อมันจะละเอียดขึ้น พร้อมกับ มันจะมีกลิ่นเหม็นนะกลิ่นหอมๆนะฮะเหมือนกับกลิ่นของจุลินทรีย์ นะฮะซึ่งก็อย่าตกใจนะครับ แล้วถ้าหมักต่อไปอีกนิดนึงก็จะ มันจะกลิ่นอาจจะเหม็นขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ลองทำดูนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ